ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านทรายทองอีกแล้วนะคะบ้านทรายทองของใครไม่ใช่ของเรานะคะแม่บอกว่าหาปลั๊กไม่เจอค่ะเจ้าของบ้านยังไงคะคุณแม่เอ๋เราก็มาแต่งคุณแม่เอ๋กันในธีมของสวยหรูและดูดีนะคะและดูแพงเพราะอะไรคะชุดไปตัดเชียงใหม่ยังมาไม่ถึงเลยค่ะ
แล้วงานวันไหน
วันนี้ค่ะบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวแก้ให้แล้วก็ส่งให้นะคะมาช้ามากเลยนะคะช่างเชียงใหม่ใจร้ายมากแกงให้สุดแล้วก็หยุดที่ไหนคะหยุดอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงช่างเชียงใหม่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะแม่บอกผ่านไลน์ไปไม่เป็นไรค่ะติดแฮชแท็กค่ะแม่ฉันเป็นคนดี เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราติดสกอตเทปให้คุณแม่นะคะดูไปดูมาหน้าคุณแม่เอ๋คล้ายกับแม่อ้อยเหมือนกัน คล้ายแม่เธอนะคะรูปทรงหน้านะคะเราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นให้สูงกว่าชั้นพับตาจริงนะคะเพื่อให้ตาเนี่ยดูเปิดกว้างขึ้นยกหางตาแล้วค่ะไม่ต้องไปหาหมอกมลแล้วนะคะ
อืม <laughs>
เราสามารถยกได้โดยไม่ต้องหาคุณหมอนะคะยกเองค่ะด้วยในงบราคา300
ยกเอง
บาทแต่ถ้าไปหาหมอกมลอาจจะ300,000นะคะ เราติดให้ไปเลยค่ะ ลืมตาค่ะดูสิคะชั้นตาเปิดแล้วนะคะ1แพ็ค300 บาทค่ะเน่าขนาดนี้นี่ยังติดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องทาบำรุงใช่ไหมบำรุงเนี่ยปกติหลายคนก็จะบอกว่าเออใช่ตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำการอวยยศเราไม่บอกยี่ห้อค่ะไม่ต้องถามนะคะยี่ห้ออะไรเพราะไม่ได้สปอนค่ะแต่แค่ของเขาดีเฉยๆ ทาบำรุงให้คุณแม่ก่อนนะคะ การแต่งหน้าในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะล็อกคิ้วไปเลยนะคะถ้าคิ้วหนาเกินไปเดี๋ยวคุณแม่จะดูดุเพราะว่ามันเป็นลายเส้นสามมิตินะคะแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ลอกดีเขาบอกว่าหายทันนี่ที่สักคิ้วเพราะอะไรกลัว MadamPam ไม่มา เพื่อต้องแต่งหน้าเองช่างคนอื่นนะไม่ว่างน้องชงน้องฉัดอะไรก็ไม่ว่างถามว่าทำไมจ้าง MadamPam เพราะอะไร MadamPam คิดถูกกว่าน้องฉัด ติดต่อ MadamPam ดีกว่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะน้องกายค่ะม้วนผมค่ะฉันตกใจหมดเลยคิดว่าเธอจะทำทรงพระพันปีหลวง ไม่ได้ <laughs> เล็บฟันเล่นไม่ได้มาอย่างนั้นม้วนผมมาอย่างนี้แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็แต่งหน้าคุณแม่ไปนะคะซึ่งแอร์คุณแม่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำไมห้องใหญ่กว้างขนาดนี้นี่เปิดเย็นฉ่ำมากเลยนะคะคุณแม่ขาตอนนี้หนูเป็นน้ำแข็งนะคะ แม่คะถ้าแอร์พังเนี่ยมันเริ่มเก่าแล้วคุณแม่คิดว่าคุณแม่จะซื้อใหม่หรือคุณแม่จะซ่อมคะ
ซื้อใหม่ค่ะ
ได้ยินให้มึงแอร์ในห้องอ่ะซื้อใหม่ใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่สนับสนุนให้ซื้อใหม่แล้วคุณวิทย์บอกว่าซ่อมค่ะตอนนี้นะคะแอร์ของเราเนี่ยจากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะมึงยังจะเก็บไว้อีกเหรอคะคุณวิทย์ขา
ค่ะ
เอาก็ถูกแล้วดิคนเราเกิดมาต้องรู้จักกินรู้จักใช้ถ้าเกิดซื้อแอร์ใหม่แอร์เย็นเมียก็เปิดแอร์เยอะค่าไฟก็แพง
โอ้อีนี่ประหยัดไฟเบอร์5เขามีอ่ะเคยอ่านบ้างไหม ดูสิคุณแม่ความขี้เหนียวเนี่ยเหนียวสุด
ไม่คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยประหยัดไฟกว่า
นะเห็นปะผัวใหม่ก็อาจจะประหยัดไฟกว่าก็ได้ นะคะ
<laughs> ซ่อมก่อนละกันแล้วอีกสักครึ่งปีปีหนึ่งค่อยเปลี่ยน
โอ้ย รำคาญแค่นี้นะ วางสายค่ะใครที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาบอกว่าคิ้วดุหน้าดุเนี่ยจะแต่งหน้ายังไงใช้สีแบบว่าโทนน้ำตาลน้ำตาลเพื่อทำให้หน้าไม่ดุนะคะถ้ายิ่งเขียนคิ้วดำเนี่ยหน้าจะยิ่งดุเขียนเป็นโทนน้ำตาลไปก่อนค่ะเข้มได้ค่ะเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ
<laughs>
<laughs> การที่เราแต่งหน้ากับMadamPamเนี่ยเราต้องให้เกียรตินะคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยกลัวแบบว่าเยอะไงไม่ได้ค่ะเราต้องสู้กับฝั่งคุณแม่เจ้าสาว <laughs> อย่ายอมคุณแม่รอบก่อนเนี่ยแต่งให้คุณแม่หมึกเนี่ยคุณแม่เจ้าบ่าวนั่งอยู่ข้างๆไง ก็มองกันไปมองกันมากูว่าก๊อปเขางาน
ค่ะ
<laughs> ถ้าเขาแต่งอะไรยังไงเราก็ต้องก๊อปเขาจะได้สวยๆนะคะแล้วคิ้วเนี่ยไม่ต้องให้คมมากจะได้ดูเด็กดูหวานดู soft นะคะ
ค่ะ
ความสวยถามคุณแม่ติดตามพระมหาเทวีเจ้าหรือเปล่าบอกไม่ติดตามค่ะเขาไม่ได้แต่งหน้าค่ะแม่อยากดูแต่งหน้า ชนะละหนึ่งนะหนึ่งเม็ด
พ่อตื่นแล้ว
พอตื่นแล้วต้องดูใช่ไหมคะ
ไม่ว่าพ่อตื่นแล้ว
อ๋อพ่อตื่นแล้วสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อันนี้คือัเจ้าของบ้านใช่ไหม
บ
ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
เห็นบ้านใหญ่อย่างนี้คุณพ่อขาปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนคะ
<laughs>
แม่ยังไม่รู้พ่อจะรู้ไหม ตอนนี้นะคะเราเขียนตาล่างให้คุณแม่นะคะเทคนิคของความไม่ดุก็คือว่าใช้สีทองนะคะสวัสดีค่ะมาหาใครคะคุณพี่
นี่บ้านเขา
อ๋อบ้านเขานะคะถามคุณแม่ว่าเทคนิคให้ยังสาวยังสวยเนี่ยคืออะไรก็คือมีผัวให้เร็วค่ะ
<laughs>
นะคะหนูก็คิดว่าแบบเอ๊ะใครวะ
เธอเธอ เธอดูนู่น
นี่
โอ
ตัวใหญ่บึ้มเหมือนอีเหนียวขาวเลยตอนเนี้ย
้
ชื่อจอนชื่อจอน
อ๋อชื่อน้องจอนนะคะ
โอ้ย โหประตูหนัก
สวัสดี
สวัสดีครับ
น่ารักไอ้เยี่ยวใส่เลยลูกเยี่ยวใส่เลยลูก สวัสดีค่ะน้องจอนทักทายค่ะ
ไปเลยไปเลย
อันนี้นะคะคือเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เขียนขอบตาให้คุณแม่นะคะด้วยความแบบว่าฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟิ้งดูเหมือนไม่ตั้งใจเขียนนิดนึงเมื่อวานไงมีคุณแม่โทรมาบอกว่าอยากจะแต่งหน้ากับMadamPamแต่ไม่ถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ค่ะ
บอกได้ค่ะ 15,000 ค่ะต่อครั้งแม่บอกว่าถ่ายคลิปก็ได้ นะคะถ้าไม่มีคลิปหนูไม่ไปค่ะเสียเวลาดูค่ะ
<laughs>
สำหรับคุณแม่ท่านใดนะคะที่ไม่อยากถ่ายคลิปค่ะได้ค่ะ 15,000 ค่ะ เอา ใช่ไหมลูกสนับสนุนใช่ไหมคะ ดูสิน้องยังฟังรู้เรื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ shimmer ให้คุณแม่นะคะ shimmer เนี่ยอาจจะธรรมดาไปเราต้องใส่ยิ่งกว่า
อ่า
shimmer กาบต้องใหญ่เท่ากับดาวอังคาร <laughs> สวยถึงดาวอังคารนะคะอุ้ยมีการสะกิดนะจ๊ะ
อืม
ว่าไงคะมาดมฉันจะสลบเอานะคะ
ไหนใต้โต๊ะใต้โต๊ะมีอะไร
เดี๋ยวขึ้น status เหมือนพระมหาเทวีเจ้าเจ็บปิ๊ปะ หมากบปิวะเนี่ยเราก็ทาไปนะคะเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราชอบค่ะมองขึ้นด้านบนนะคะ
ไม่เคยเห็นคนสวยหรอ
ไม่น้องก็ได้กลิ่นสาบปิ
<laughs>
ได้กลิ่นเป็ดมาดามนะคะใส่วิงวิงไปแม่จะได้แบบว่าตามเบิกๆนะคะ
ต้องถามน้องว่ากินเป็ดเนี่ยเป็ดพะโล้หรือลาบเป็ดด้วยนะ
ไม่ใช่ลาบเป็ดต้มยำเป็ด
<laughs>
จิ้มแจ่วแล้วหนึ่ง
อืมคุณแม่สวยจังเลยครับ
แม่บอกว่าอย่าอวยเยอะเดี๋ยวกลับไปดูคลิปไม่เห็นสวยเลย
<laughs> น่ารักเลยโอ้เฝ้าแม่กลัวแม่โดนช่างแต่งหน้าทุบใช่ไหม
แม่บอกอย่าให้ช่างแต่งหน้าอีก
<laughs>
รู้เรื่องด้วยเหรอคำว่าอีกปะ
ไม่รู้
คือโมโหค่ะ
โมโหค่ะ
อ๋อ
คุยกับคุณแม่อยู่ว่าทำไมช่างคนอื่นนะเขาแต่งหน้าเขาแต่งกันเงียบๆทำไมแต่งแล้วหนวกหูจังเลยคุณแม่บอกว่าเขาใช้สมาธิแต่งนะคะ
<laughs>
งานทุกงานที่เขาทำเขาตั้งใจเขานั่งสมาธิใช้กำลังภายในแต่งแต่ของเราเนี่ยหนวกหูไว้ก่อนคืออะไรคะแต่งหน้าไม่สวยหรอกแต่ข่มเพื่อน
<laughs>
สวยๆแม่บอกว่านี่แหละค่ะสาเหตุที่ไม่ให้MadamPamไปแต่งที่งานนะคะ
ครับแม่เคยเจอช่างแต่งหน้าที่พูดเยอะขนาดนี้ไหมครับแม่
ไม่เคยค่ะ
แม่สนใจจ่ายเพิ่ม
<laughs>
5,000 ไหมคะแพ็กเกจพิเศษค่ะจ่ายเพิ่ม 5,000 หนูจะหยุดพูดหนูจะเงียบใช้สมาธิแต่งค่ะ
อืม
อืม
ถ้าพูดแล้วสบายใจอ่ะคุณแม่ว่า
พูดเถอะค่ะ
5,000เนี่ยไม่คุ้ม
โอ
5,000 ไม่คุ้มนะ
้
ไม่คุ้มคือพูดแล้วเนี่ยจิตใจคุณแม่ก็ได้ผ่อนคลายใช่ไหมเราก็ไม่เกรงไงคือแบบหน้าตามันก็จะได้แบบว่าเออเบิกบานอะไรอย่างเงี้ยจะได้อารมณ์ดีๆ
คะ ไม่คุ้ม อ๋อ ใช่ไหมคะ สดใส สวย อารมณ์ดีใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ไงเรื่องของเรื่องคือแม่บอกว่าถ้ามึงไม่ใส่หน้ากากอ่ะกูจะยอมจ่าย 5,000 แต่มึงใส่หน้ากากแล้วนะคะแม่บอกไม่เหม็นนะคะ
บางทีไม่พูดเนี่ยเรานั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยใช่ไหมไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วทำให้จิตใจเราเนี่ยแบบมันวุ่นวายอ่ะฟังไปเพลินๆเงี้ย
ใช่ใช่ นะคะดีมาก้ค่ะ
โอ แม่อยากลองฟังธรรมะจากMadamPamไหมครับ
โอ้
อย่าเลยค่ะ <laughs> สงสารแม่ไม่ตอนนี้แม่นั่งเครียดเรื่องอะไรรู้ป่ะกูทำพานสินสอดเสร็จยัง
อ่ะ อ๋อ
กูต้องจ่ายกูได้
ฉันอยากทดสอบธรรมะเธอหน่อย
ฮะ ทำไมอ่ะ
ถ้ามีคนมาด่าเธอเธอจะทำยังไงถ้าเกิดเป็นธรรมะทั่วไปบอกว่าอย่าไปตอบโต้ใช่ไหม
ว่า ถูกต้องเราไปดู
แล้ว
YouTube ช่องหนึ่งเขาบอกอย่าไปตอบโต้ให้มันดิ้นให้ตายแต่สำหรับเราอ่ะ
คือ
ด่ามันให้ตายไปเลย จะสบายใจ
เราจะตายก่อนเพราะเราเหนื่อย
เราจะสบายใจ ไม่ใช่ค่ะเราด่าไปก่อน
หัวใจวายตาย
หัวใจวายนะคะกรี๊ดละหนึ่งนะคะเรากดทางกรี๊ดค่ะต้องกรี๊ดไปก่อนนะคะเราต้องทับถมเขานะคะถ้างั้นเราจะไม่สบายใจแล้วเราจะไม่เป็นสุขการด่าคือการบำบัด <laughs> สำหรับMadamPam นะคะ
ใช่
ด่าไปก่อนเราจะสบายใจนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาใช้น้ำมนต์เจ็ดป่าช้าของ MadamPam หลับตาค่ะคุณแม่อย่าลืมตาสิคะไม่ต้องพ่นให้ถึงลูกตาขาวนะคะจะไม่เห็นผลค่ะสำฤทธิ์ผลนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบผิวค่อนข้างขาดความชุ่มชื้นเนี่ยแพมแนะนำว่าใช้ตัวนี้เนี่ยโอเค
คุณแม่หวานมากเลยครับ
เหมือนเป็น feel พรีเซนเตอร์หลักถามจ้างไหมดีอไม่ได้จ้างค่ะนะคะดีก็บอกว่าดีถ้าก็บอกว่านะคะ
อืม
<laughs> ตอนนี้แม่บอกว่ารีบแต่งเถอะกูจะไปงานแล้วนะคะความสวยกายรีบลูกเสร็จแล้ว เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราแต่งหน้าให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะให้คุณแม่ดูกระจกนะคะอ่ะคุณแม่ขาดูกระจกนะคะ
อืม
เป็นไงคะดุอีกไหมคะ
ว้าว
ว้าวเลยใช่ไหมคะว้าวนี่คือสวย
มันสวยเกินนะ
เอางั้นไปล้างหน้าค่ะ
ผมแบบผมชอบมากผมก็สวยเนาะ
โอ้ผมสวยสิ้คะ
โอ กายรอดแล้วเธอรอดแล้ว
ทรงนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นใช่ไหมคะก็ต้องเปลี่ยนบ้างแล้วคุณแม่ก็แบบว่ายกขึ้นมาอย่างนี้จะได้ดูหน้าไม่ดุนะคะเราต้องแบบว่าเส้นไม่ต้องคมมาก
ไม่เคยเห็นใครทำเนาะ อืม อืมดูธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะธรรมชาติมากนะคะ
โอ้ ผ่านแล้
ผ่านแล้วเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดวันนี้กูรอดตายแล้วนะคะมา
วรอดแล้ววันนี้ เดี๋ยวพาไปกินไก่ย่างทั้งตัวเลย
โอ้ดีนะต้องทั้งตัวนะ <laughs> เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องเอากล้องมาบัฟไว้นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีกล้องปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่เอ๋มากๆนะคะ
สวยสวยค่ะขอบคุณ MadamPam ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ไม่น่าไม่ดุแล้วนะ
คุณวิทย์นะคะ
โอ้โห
คะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งวันหลังนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่าน
กาย รวม
โอ้
ผู้ชม ร่วงแล้วค่ะอยากบ้านกับ MadamPam นะคะข้อมือนะคะ
เดี๋ยวให้กายใส่ให้
เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณแม่เอ๋มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ในถุงอ่ะ
สวยนะเมียฉันเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ใช่ผมสวยใช่ไหม
ถ่ายไว้สักรูปนึง
หมายถึงว่าฝีมือการทำผม
เดี๋ยวไป
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
อีกายทำ อีกายทำ
ตายละกายไม่ใช่เมียผมนะครับ
ตายแล้วคุณวิทย์
หมายถึงว่าฝีมือการปักปิ่นปักผม
แล้ว คือ อีก